บอลให้ต่อมาชันรงค์ฝากดานิโลปลายตอกมาครับที่สุขสันต์บุญตาสุขสันต์แต่งและตั้งป้อมเปิดเข้ามาดานิโลมีโมงเอาแล้วครับบอล2ของอามาดูล็อกเข้าขวาสัตว์ลูกนี้โอ้โหนี่อะไรครับเปลี่ยนเสาไปเลย 1-0 ครับฉลามชลออกนำไปแล้วครับ
โอ้นาทีที่ 55 ครับชลบุรีรอมาแล้วสุดท้ายเนี่ยอมาดู ออตาร่า ยิงประตูแรก กับชลบุรี กับต้นสังกัดใหม่ของเขาได้สำเร็จแล้วนะครับ ดูอีกทีนะครับโหม่งมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหอยู่คนเดียวมีเวลาเยอะเหลือเกินนะครับ เนี่ยเลี้ยงจนเข้าขวาของตัวเอง เพื่อเปิดองศาในการยิงตรงนี้นะครับแล้วยิงโอ้โหอัดเลียดๆตรงนี้เนี่ย ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครเลยนะครับโอ้พอยิงลอดมาเนี่ยกลายว่าเสร็จเลยจริงๆเนี่ยบังดีแล้วนะครับแต่โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นที่พอยิงลอดเข้าไปมันก็กลายเป็นประตูทันทีของทางอมาดู ออตาร่า